สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าสังวานค่ะป้าสังวานเพิ่นฝันว่า คือจังมีงานเนาะค่ะ ไปบ่แม่นคนบ้านเจ้าของเพิ่นว่าค่ะ มีแต่เล็กน้อยมีหญิงมีแต่ผู้งามๆค่ะย่างนำก้นเนาะค่ะย่างตามหลังค่ะ เรื่องราวความฝันของเมสังวานเพิ่นจะให้โชคให้ลาภแนวใดก็ไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของเมสังวานค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
จ้
สวัส
ะ
า
ดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณแม่ฝันแม่นเนาะคุณแม่เนาะลืมถามไทยชื่อเนาะคุณแม่คุณแม่ชื่อหยังเนาะค่ะ
อืม สุสังวาน
คุณแม่สังวาลค่ะท่านผู้ชมมาเจอเพิ่นอยู่ร้านขายตำบักหุ่งพอดีค่ะท่านผู้ชมก็เลยได้ถามไทยกันเนาะคุณแม่เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันค่ะก็เลยอยากแบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะคุณแม่เนาะ
อืม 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 จ้า
ฝันว่าจังไดคุณแม่เว้าให้ฟังแหน่
โอ้ยพันว่าเด็กหน่อยบักหลายคนหนึ่งนำคนแม่มีแต่แม่ยิ่งพันว่าเพิ่นว่าแม่
อืม
อายุแม่จักปีล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้หกหกสิบเก้าใกล้สิเข้าเจ็ดสิบแล้วเนาะเขาก็ว่าจังซี่
โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
อืม
เด็กน้อยนั่นบ่มันว่า
จักเด็กหน่อยรุ่นรุ่นรุ่นนี้ทีล่ะ
โอ
รุ่น้ซ้ำ
มีแต่มีหญิงอ้อยต้อย
อีหนิงอืมมีแต่มิ่งอ่อยต่อยถาม
มี ค่ะ
แล่นน้ำกลนโหเป็นแซ่วอยู่เขาก็ย่างไปน้ำกันแบบย่างๆทีล่ะถามกันไปน้ำทาง
อืม เว้ากันไปนำทาง
จักอยู่หมองใดอื้อหักจำบ่ได้หมองใดพุ่นบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าจำได้แต่ว่าพวกแม่ยิ่งบ่มีผู้ชายมีแต่แม่ยิ่งอ่อยต่อยเลย
อืม อืม
แม่นคนบ้านเจ้าของบ่
บ่มีแต่บ้านอื่น
บ่จักหน้าเลยแม่นบ่
มีแต่คนอื่นบ่ฮู้
อืม
บ่ฮู้ฮอดเขาบ่ฮู้กันแหล้วล่ะ
แต่
ปรากฏว่าสิพากันไปหยัง
จักแล้วกับพันมาที่หุยผีบ่ถามอายุเฮาเฮาจนก็คือจังซี่ล่ะ
โอ้ คิดว่าผีบ่ค่ะ
สงสัยผีถามคิดว่าผีแล้ว
เพราะว่าบ่เห็นหน้า
ผี
บ่จักหน้าจักตาเพิ่นเนาะ
เฮ้อเห็นอยู่หูหน้าเขาอยู่มันจะผู้งามๆมีแต่ผู้งามๆ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอุ้ยมาถามหยังเอ่ยแบบสงสัยจะยมพบาลบ่เฮาคือจังซี่แล้วผู้เดียวเฮา
อืม
ค่ะ เพราะว่าบ่เคยเห็นหน้าเนาะ
เออบ่เคยเห็นหน้า
บัดนี้คุณป้าคิดว่าคนหรือผีเป็น
มาเป็นปุ่ม ห่วยเฮาคิดว่าผีเพิ่นแล้วหลายบ่ว่าคนไหน
แนวนี้ อ๋อ
มันบ่เคยเห็นกัน
บ่
ค่ะ
บ่เคยเห็นเพิ่นเนาะ
อืมบ่เคยเห็นจักเทือมีแต่บะ คือจังมีแต่ผู้สาวทำอายุแบบสามสิบขึ้นเออซ้ำสามสิบขึ้นนะ
โอ้แบบยังน้อยน้อยอยู่เนาะ ค่ะค่ะๆ
เห็นเขา
ค่ะ เพิ่นมา
เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่เขาก็ถาม
เพิ่นมาจักคนเกาะ
อุ้ยหลายมันนับบ่ได้มันหลาย
โอ้ หั้นมีแต่ผู้หญิง
เออมันจะมียิ่งผู้ชายบ่มีแต่มียิ่งรุ่นซ้ำนี่ละ
อ๋อ เพิ่นก็ย่างนำก้น
ย่างมันกดโอ้โหมาถามอายุเฮาว่าแม่ใช่อันแม่ก็ได้หกหกสิบเก้าแล้วจังน้อยก็เจ็ดสิบคุณก็ว่าสันติล่ะ
ไปถาม อื
เพิ่นเว้าแนวนี้ล่ะ
ม ค่ะ
จักสิจังไดแล้วเว้ยเนาะเลขเฮาก็บ่ฮู้
ย่างนำก้นกันก็เกิด
เฮาคิดว่าแม่ยิ่งนี่สิ4 496คิดว่า
อ๋อ
คันมันเป็นสามโตได้นี่เลขสมมุติว่า
496
เออเฮาพันตีว่า496คิดว่าในใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
คันบ่496ก็ยัง694ขึ้นไปขึ้นมา
กลับจั่งซี้เนาะ
เออ สมมุติว่า
ค่ะ
ค่ะ
อื เฮาก็เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
เที่ยวหน้าคันมันพันจะค่อยมาใหม่
อ๋อ
มันบ่นอนบ่หลับเมื่อคืนมันก็เลยบ่หลับบ่หยังก็สิว่าแนวนี้ตั้งสิเว้าก็บ่ได้มัน
ค่ะ อืม ฝันโดนแล้วบ่คุณแม่
มัน โว้ยพันวังช่วง
บ่เหิงเนาะ
เฮือนแม่ใหญ่แสงวังได้ๆเว้ยมันที่เท่าใดหึมึงเฮาพันหึว่าหันนั่นอันหมู่เฮา
ค่ะ
ก็แปลว่าบ่เหิ
บ้าน
หมู่เฮาสิไป
งค่ะ
นี้
เก็บผักหลามโอ้ไปเก็บผักอีถกน่ะนะบ่แม่นวันที่ห้าบ่มันเลขออกละใดนี่ มันที่เท่าใดหนอ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเลขออกไปแล้วว่าหัน
อ๋อฝันต่องวดเนาะ
ค่ะบ่เป็นหยัง
เออมันพันต่องวด
คุณแม่เนาะ ค่ะ
ค่ะ
เลขออกไปวันที่สิบหกสงสัยเป็นวันที่สิบเจ็ดนี่ละแม่
ค่ะ
ค่ะ
พันเดียวนี่
ต่องวด
เป็น
ค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
ฝันต่องวดเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
อืม
จำได้ว่าจังสีจังได้กับสิบเจ็ดแต่ว่า
ค่ะ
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 หลังจากฝันแนวนี้นี่ได้ได้ฝันอีกบ่
อืม บ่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 ต่อบ่ต่อบ่ต่อ
อืม
มันนอนบ่หลับเอาง่ายๆมันนอนบ่หลับบ่ยังตานี่แข็งกระแดกระแดอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเบิ่งแต่มื้อแลงเด้อคันแม่นมันฝันสิกินยานอนหลับมื้อแลง
ค่ะ คุณแม่
ค่ะ
บัดนี้
หือ
อายุจริง ๆ คุณแม่จักปี
ก็เก้าสิบหกนั่นแหละล่ะ โอ้หกสิบเก้าปี
โอ้
หกสิบเก้า
69 เนาะค่ะ
พี่นาก็เจ็ดสิบติล่ะ
คุณยายเพิ่นเว้าผิดค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยม่วนนั่นบอกคุณ
69
ม่วนนั้นมันก็ถามเออ
ยายว่าเจ็ดสิบแล้ว
เออ เจ้าน้อยก็เจ็ดสิบมันมาถึงสิติล่ะ
ค่ะ
จักสิจังไรแล้วเนาะเว้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ความฝันเนาะค่ะเนาะเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ความฝัน อือหือ
ไปจั่งใดมาจั่งใด จั่งได้ไปพ้อเด็กน้อย
โอ้ยก็คือจังยางเล่นนี่ล่ะฮะเขาแลนมันกดนำ
อืม
จักอยู่เดินตัวไหนล่ะ ว่ามันไปนำทางบ่แม่นบ้านเฮาได้บ้านอื่น
เพิ่นเพิ่น เพิ่นใส่เสื้อจั่งใดเด็กน้อย
อุ้ยเล็กน้อยมันบ่
ค่ะ
สีดำก็มีเสื้อน่ะ
หลายหลายสีบ่คะคุณยาย
เออ สีดำหลายแต่สีส่วนมากมันหลายแต่สี เขานุ่งเสื้ออันกันหนาวนะแบบนี้ก็มี
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เขานุ่งมันจำบ่ค่อยได้จำได้แต่อีหนึ่งนั่นคนงาม
ค่ะ
ม่วนนั้นบ่ค่อยบ่ค่อยเพราะว่าอีนั่นมันนำกลแม่ในอีหนึ่งนั่น
เป็นผู้
ค่ะ
มันนำประจำเออ
ถามพร้อม สีไหนนุ่งเสีย
มันเป็นผู้ถาม สีดำดำๆ
ผู้
กัน
อ๋อ
นี้เสียดำเนาะ
หนาว อืมเ
ผู้นี้ใส่
ค่ะ
ป็นใส่กันหนาวกับใส่มอมถึง
สีดำ ค่ะ
ค่ะ
ๆผมเขาก็ยาวซ้ำกันกับพวกนี้ละ
ลองซองแรงแซงเป็นตาหักจังสิบ่
เขามัดเออไมแต่ฟูเป็นตาหักเล็กหน่อยก็ได้ตกแล้วว่าอู้เด็กหน่อยมีพงงามๆว่ะว่ามันดาราหนังเลยเห็นเขา
ค่ะ
ค่ะ
ผมเพิ่นธรรมดาบ่
ผมยาวเออผมยาวเขาก็มัดผมคืออีนางนี่ละมีแต่ผู้งามๆคนว่า
ค่ะ
ค่ะ
เขาถาม
ค่ะ
เขาก็เลยว่าหูเมื่อขึ้นเฮ้เจ้ายมบาลบ่มาถามกูเลยไปบอกนำไปบอกอายุเขาเซย
ค่ะ
ค่ะค่ะบ่เป็นหยังดอกคุณยาย
ก็คือตกใจบ่
ก็หูมาเว้ย
ความฝันเนาะคุณยาย บ่เป็นหยังดอกค่ะ
เออ เจ้ายมบาลเขามาถามอายุกูบ่ว่าเขาสิมาเอากูบ่หกสิบหกสิบเก่าแล้วจานอยู่เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
อยากเขามาเอาอยู่หรอกว่า
ค่ะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ
ปกติเคยฝันจั่งซี้บ่คุณแม่
บ่เคยแล้วกำลังมีทีเดียวจริงล่ะส่วนหนึ่งกับพันเห็นพ่อใหญ่จันแดงว่าไปนอนเฮือนพ่อใหญ่หลังเก่าๆอันตัวมันออกแปดเก้านั่นเฮาเพิ่นบ่ได้ซื้อมันมันออกมาละแปดเก้าอีหลี
แปะ
ไปพันมาไปนอนเฮือนหลังเก่าเฮือนพ่อใหญ่มันมืดพ่อใหญ่นั่นสิว่าอำสิ
อืม
ค่ะ
มาอำเจ้าของเลขบ้านเล่าสงสัยแปดเก้ามันออกดีแปดเก้าเลขล่างบางหันน่ะงวดงวดผ่านบ้าบางมันหันนั่น
คุณยายนี่ก็เคยฝันแม่นเนาะค่ะคุณยายอืม
เคยพันอยู่ แม่นอยู่ลังเทือขันแป้แม่น
ค่ะ
อืม
รอบนี้ก็ส่ำได้เป็นโตเนาะคุณแม่เนาะ
แปลเอา เออรอบนี้เขาก็บอกแล้วแล้วเขาก็ว่าอายุแม่หลายปานใด
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าบอกเขาเนาะก็ว่าแม่
ค่ะ
แม่ก็69แล้วล่ะจักหน่อยก็70เขาว่าบัดนี้
ค่ะ
ค่ะเขาต่อมาเนาะ
อันมันตอบออกมาอืม
ค่ะ ค่ะ
มันสิเป็นจั่งใดแล้วบ่ฮู้คือกัน
ถามอายุแม่เฮ็ดหยังก็บ่ได้ว่าแม่นบ่ค่ะ
เฮ้อบ่ได้ถามถามอยู่เฮ็ดหยังบัดนี้หูเมื่อขึ้นเอ๊ะเด็กน้อยเจ้ายมพบาลมันมาถามอันชื่อกูกูตายแล้วว่าตัวเพิ่นว่าย้านอยู่ดอก <laughs> มาถามอายุ
ค่ะ
ค่ะ
บ่เคยเป็นจั่งซี้กูฮู้เป็นมา
ค่ะ
ค่ะ ก็บ่เคยฝันว่ามีคนมาถามอายุ
อืมบ่เคยฝันว่ามีคนมาถามแบบนี้จักเทื่อ
ค่ะ ค่ะ
มาถามอายุแบบนี้เห็นแต่เขาสิเอากูไปตายแล้วตัว
ค่ะ
หัวย้านตัวละเนาะเว้ย
ก็บ่แน่เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เออ
ก็บ่แน่เผื่ออาจเขาสิมา
ก็บ่แน่บัดเทื่อเขาสิมาอันนั้นอันนี้
มาให้โชค
เออให้โชคอืม
แต่เขาสิมาให้โชค
ค่ะ
ห่วยแม่ก็ตีให้โชคเอาแหละล่ะ
บ่แม่นว่า ค่ะ บ่แม่นว่า
ค่ะ
อืม
จ่ายม
บ่เออเทื่อเขาถามธรรมดานะเออ
พิบาลดอกค่ะคุณยาย เขาสิมาให้โชคค่ะค่ะค่ะ
ค่ะอาจสิเด็กน้อยเพิ่น
แล้วเป็นปุ๊บ แม่ยิงเล็กน้อยมิ่งเขาคิดว่า
ค่ะ
คันบ่496ก็694ความคิดของแม่เดะ
ค่ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ะ
ก็ให้
ความตีว่า
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม ก็ 70 นี่ล่ะมันสิมีสองแบบนี่ล่ะ
ค่ะ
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 ว่า อืม
ค่ะ ก็ความฝันของคุณป้าก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม เท่านี้แหล้วล่ะมันบ่ยากหรอกมีส่ำนี้อืมจ้า
ค่ะ ขอบคุณคุณป้าหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันความฝันเนาะค่ะขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณค่
ค่ะ
สาธุ เออ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ไผถูกมันได้หลายๆแหน่เด้อหลาย
มาสรุปตัวเลขของเมสังวานเนาะค่ะ ตัวเลขของเมสังวานสี่เก้าสี่ค่ะหกเก้าสี่อายุของเมสังวานหกสิบเก้าปีเนาะค่ะ ย่างเขาเกตสิบค่ะ เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยมียิ่งเนาะค่ะ เด็กน้อยมียิ่งมีแต่ผู้งามๆเพิ่นว่าค่ะ มีแต่ผู้งามๆย่างตามหลังของเมสังวานเนาะค่ะกะถามอายุเมสังวานค่ะ ถามแต่อายุสะเมสังวานเมสังวานก็เลยบอกเพิ่นว่าหกสิบเก้าอย่างเขาเจ็ดสิบเนาะค่ะสี่เก้าหกค่ะหกเก้าสี่อายุของเมสังวานหกสิบเก้าปีย่างเขาเจ็ดสิบเนาะค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สุกๆหมานหมานลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของเมสังวานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ